นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสำโรงที่เคารพรักทุกท่านในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้เวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วขอเชิญชวนทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรงคนใหม่โปรดเลือกเบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 นายสมศรีสิมาวันหรือสทแลงเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสำโรงคนใหม่คิดใหม่ทำใหม่สร้างใหม่ไม่เปลี่ยนก็อยู่อย่างเดิมเลือกนายกเทศมนตรีคนใหม่เทศบาลตำบลสำโรงโปรดเลือกเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้โปรดไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรงโปรดกาเบอร์ 3 มหาสุรพลอัตธรรมเบอร์ 4 นายณรงค์โสมา เบอร์ 6 นายบัวลีอารีกุลเบอร์ 8 นางสุมารินโสมาให้มาเป็นสมาชิกสภาเทศบาลคนใหม่มารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องชาวตำบลสำโรงนะครับ
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน ดี
เรียกได้ใช้คล่องจริงจังจริงใจพัฒนาพึ่งพาได้นำทีมโดยนายสมศรีสิมาวันยินดีและเต็มใจเสียสละจิตอาสามาขอรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสำโรงเลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสำโรงคนใหม่โปรดกาเบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 และเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรงหรือสทกาเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 และกาเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 6 และเบอร์ 8 เบอร์ 8 เบอร์ 8
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
อย่าลืม 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรง โปรดเลือกนายกคนใหม่ นายสมศรีสิมาวันเลือกนายกกาเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เลือกสทกาเบอร์3เบอร์4เบอร์6และเบอร์8นะครับ
ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที